สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกดวงชะตา ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2568 ค่ะว่า เมื่อดาวใหญ่ขยับย้ายราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จะนำพาโอกาสใหม่ หรือนำพาสิ่งใดมาสู่ชีวิตคุณบ้างนะคะ เอาล่ะแม่หมอขอเริ่มต้นจากดาวพฤหัสบดีก่อนค่ะ ที่ได้ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 13 พฤษภาคม จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ และดาวพฤหัสบดีในภพที่ 10 นี่ก็เป็นจุดที่เรียกว่ากำลังจะส่งพลังให้คนเห็นผลงานของคุณมากขึ้นตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงช่วงเดือนกันยายนนั้น จะเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ เกี่ยวกับการงานตำแหน่งที่ชาวกันย์ทั้งหลายควรจะรีบฉวยคว้าเอาไว้ค่ะ และหากมีข้อเสนอใดๆเข้ามาช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะคะ หรือตัวคุณก็จะต้องพยายามผลักดันตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ด้วยการมองหางานใหม่ มองหาอาชีพใหม่ ไปสอบบรรจุสอบเข้าทำงานต่างๆ ถือว่า 3-4 เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะดาวพฤหัสนั้นจะเข้าไปขยายเข้าไปหนุนความก้าวหน้าความสำเร็จในเรื่องการงานให้กับคุณนั่นเองค่ะและท่านใดนะคะที่ทำงานเป็นนักคิดเป็นนักเขียนเป็นนักวิชาการ การทำงานที่จะต้องใช้ทักษะการพูดการเจรจา คนค้าคนขายคนทำคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นของคุณนะคะ หรือถ้าใครจะไปทำงานไปทำธุรกิจกับที่บ้านกับครอบครัว ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นกันนะคะและก็จากนั้นค่ะในช่วงกลางเดือนนะคะ ก็คือ 15 กับ 17 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะ ก็จะโคจรย้ายออกจากภพมรณะ ตรงนี้ก็ถือได้ค่ะว่าจะเป็นจุดที่ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะคะ จะนำพาให้ชาวกันย์ได้คลายออกจากความทุกข์ความเศร้าโรคภัยไข้เจ็บและก็ความสูญเสีย เอาเป็นว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น เมื่อดาวพุธดาวประจำตัวย้ายราศี ก็จะทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งขึ้นไม่ซึมไม่เศร้าไม่ท้อแท้นะคะ19 พฤษภาคมค่ะเอาล่ะตรงนี้แม่หมอต้องบอกก่อนเนาะว่ามันจะเป็นจุดที่คุณต้องระวังตัวเนื่องเพราะว่าดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดและตรงนี้นะคะถือว่าดาวเสาร์กำลังจะพาความเครียดความกดดันเข้ามาสู่ตัวคุณดาวเสาร์ในภพที่7นั้นนะคะถือว่าจะส่งผลให้คุณจะมีแรงกดดันอันเกิดจากเจ้านายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะจึงเป็นเกณฑ์ที่คุณนะคะจะต้องไปพบเจอกับคนที่จริงจังเข้มงวดกวดขันจนคุณรู้สึกอึดอัดใจก็ได้ค่ะเอาล่ะอย่างไรก็ตามแม่หมอมองว่าอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะที่เข้ามาในรอบนี้จะยังไม่ได้ส่งผลชัดเจนมากนักนะคะเพราะดวงดาวเพิ่งจะขยับเข้ามาไม่ถึง1องศาในราศีกุมยังไงก็ฟังไว้เป็นข้อควรระวังก่อนนะคะแต่ก็อย่าได้วิตกกังวลจนเกินไปนะคะอย่าเพิ่งกลัวล่วงหน้านะคะอย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ 23 พฤษภาคมก็ปรากฏว่าดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเอาล่ะถึงแม้ว่าพระเกตนั้นจะไม่ใช่ดาวที่แท้จริงบนท้องฟ้าแต่ในทางโหราศาสตร์ไทยพระเกตคือพลังแห่งลางสังหรณ์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภที่เกิดจากแรงบุญนะคะเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีโชคมาแบบไม่คาดคิดจะมีลาภผลจากความศรัทธาหรือจะมีสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะ23 พฤษภาคมไปแล้วเนาะชาวกันย์ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะฝันแล้วได้เลขบนบานศาลกล่าวแล้วสมหวังหรือว่าจะมีคนหยิบยื่นลาภผลมาให้แบบไม่ต้องร้องขอนะคะโดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อแรงกล้ามีความศรัทธามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหรือว่าทำบุญสวดมนต์ภาวนาสายมูอยู่เสมอก็นะว่าเปอร์เซ็นต์แห่งโชคของคุณจะมีสูงมากกว่าใครในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดวงการงานก็สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะดาวพฤหัสบดีก็ได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานของชาวกันย์แล้วนะคะดังนั้นก็แปลว่าดวงการงานของคุณจากนี้ไปจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างแท้จริงถ้าหากคุณเป็นลูกจ้างนะคะก็มีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานใหญ่นะคะมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือถ้าหากคุณเป็นฟรีแลนซ์นะคะผู้ประกอบการคนทำงานออนไลน์นะคะช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาขอร่วมงานอาจจะเสนอโปรเจกต์โครงการนะคะให้เข้าไปร่วมทำงานกันก็ได้เรียกว่านะคะ 3-4 เดือนจากนี้ไปนะคะจะทำสิ่งไหนจะคิดสิ่งไหนมันก็มีแนวโน้มของการเติบโตขยับขยายดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะที่โคจรอยู่ในภพสุภะนั้นก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์นะคะทำให้ชาวกันย์ช่วงนี้พูดแล้วก็มีคนฟังเขียนแล้วก็มีคนสนใจนะคะดังนั้นงานเกี่ยวกับการสื่อสารการสอนการพัฒนาทักษะความรู้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะส่วนใครที่กำลังรอการโปรโมทนะคะกำลังสมัครงานใหม่หรือว่าเปิดโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆก็มีเกณฑ์จะสมหวังสำหรับคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจถือว่าจะมีภาพรวมที่ดีขึ้นกว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมธุรกิจการค้าจะเริ่มปรับขยับตัวดีขึ้นนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณมากขึ้นนะคะ ดวงการเงินดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะก็ยังโคจรเป็นมหาอุดเล็งลัคนาแม่หมอก็มองว่าดวงดาวจะยังให้แสงแห่งโชคเกิดกับคุณนะคะทำให้เจ้าชะตามีโอกาสจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรืออาจจะได้ค่าจ้างจากน้ำพักน้ำแรงของคุณที่อดทนทำมาก่อนหน้านี้หลายคนนะคะก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากคนรักคู่ครองนะคะหรือจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ใจดีบางทีค่ะชาวกันย์เมื่อคุณได้เงินก้อนนั้นเข้ามาคุณก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยนะคะเอาเงินเพื่อไปซื้อความสะดวกสบายในชีวิตนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการที่ดาวเสาร์เนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังจะย้ายเข้ามาอยู่ใกล้กับดาวศุกร์ตรงนี้แม่หมอแนะนำว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินกันให้ดีนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายเงินเพราะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะคะหรือจะใช้เงินไปกับเรื่องของความบันเทิงไลฟ์สไตล์อาหารการกินต่างๆเยอะหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไงก็อดทนรอให้ดาวพระเกตุย้ายราศีก่อนนะคะหลัง 23 พฤษภาคม เมื่อดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะนั้น ก็ถือว่าจะเสริมให้คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภลอย หรือจะมีข่าวดีจากสิ่งที่ไม่คาดคิด อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังงานเหนือธรรมชาติสิ่งลี้ลับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน ให้โชคให้ลาภกับคุณในจังหวะที่สำคัญนะคะ ดวงความรักสำหรับดาวเสาร์นะคะที่กำลังจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดนั้นแม่หมอมองว่านะคะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกันย์จากนี้ต่อไปคุณจะเริ่มรู้สึกจริงจังกับความรักมากขึ้นค่ะคนโสดก็เริ่มที่จะมองหาคนที่จริงจังจริงใจไม่ใช่มาเล่นๆหรือมาเพื่อเผาเวลาให้หมดไปนะคะก็ทำให้คนโสดนะคะสเปคของคุณจากนี้ไปจะเป็นคนที่เข้มงวดสุขุมนะคะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับหน้าที่และความคาดหวังเข้ามา บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทนะคะ เช่นใครจะเป็นผู้นำใครจะต้องเป็นฝ่ายยอม คุณอยากจะแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนค่ะว่าใครควรจะรับผิดชอบในส่วนไหน ดังนั้นคุณและแฟนนะคะก็จะต้องพูดกันด้วยเหตุผล และควรหลีกเลี่ยงการเงียบใส่กัน เพราะมันจะกลายเป็นช่องว่างในหัวใจ หรือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นก็อย่าปล่อยเอาไว้นานนะคะ พยายามคุยกันเคลียร์กันด้วยเหตุผล สุดท้ายมันจะผ่านไปได้นะคะ ดวงสุขภาพ โดยภาพรวมสุขภาพร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เพียงแต่คุณอาจจะมีผลกระทบมาจากความเครียดสะสมจากภาระการงานที่ต้องแบกรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวปวดไมเกรนปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วยังไงชาวกันย์อาจจะต้องระวังเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อย หรือบางทีค่ะ ระบบย่อยอาหารของคุณจะแปรปรวน เนื่องมาจากความเครียดของคุณก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ และแม่หมอก็ขอให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จงเป็นช่วงเวลาที่มั่นคงอบอุ่น และเต็มไปด้วยโอกาสแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ